ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมอ่ากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับ อ่า ลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้ จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สอง ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมเหลือราคา สองพันเก้าร้อย ถูกไปกว่า แปดร้อย บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ ยู ไอ ดี แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง ยู ไอ ดี เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ไอ ดี ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ สาม อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ไอ ดี เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเค ผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยที่ชื่อว่า LINE Idle Rangers นะครับเป็นเกมประเภท idlerpg เนาะแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเผอิญว่าผมไปเห็นหลายๆคอมเมนต์นะครับเกี่ยวกับตัวของเกม LINE Idle ใช่ไหมแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยมาให้ความเห็นเกี่ยวกับการทำทีม build ทีมนะครับเหตุผลที่ผมบอกว่า ด่านมันยากเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังจัดทีมไม่เป็นนะครับแล้วก็แนะนำตัวละครแนะนำบิวอะไรมาหลากหลายมากมายซึ่งผมค่อนข้างขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาแชร์ข้อมูลกันนู่นนี่นั่นเนาะว่าบิวแต่ละบิวเนี่ยเหตุผลอะไรที่ผมเล่นแล้วทีมมันถึงยังไม่เก่งมันถึงไปได้ช้าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้มันเลยกลายเป็นคลิปเปิดกาชาของเราเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมบอกว่าผมเนี่ยจะทำการดองเพชรไว้ใช่ไหมแต่รู้สึกว่าอยากทำทีมที่มันผ่านด่านได้ช่วงแรกๆเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเราไปด่านห้าร้อยได้มันก็จะได้ตัวของเรือระดับ เอส เอส ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มเพชรต่อในอนาคตก็ได้เพราะว่าตัว collab อาจจะเข้ามาในอีกประมาณสองเดือนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะมีเวลาเก็บเพชรพอแล้วก็ถ้าแบบมันไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็ไม่ได้เกิดคอนเทนต์ถูกป่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาเปิดกาชาแล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเราจะเป็นการบิวทีมแล้วก็อธิบายตัวละครตัวละครว่าตัวไหนมันทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งตัวละครเก่งๆเนี่ย rank S นะครับก็เก่งแล้วไม่จำเป็นต้องตัว rank เอส เอส นะเออตัวละครสีม่วงเนี่ยก็เก่งได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกาชากันซึ่งกาชาในวันนี้นะครับไม่ใช่ตัวของบราวราชาน้ำแข็งนะตัวเนี้ยคือจากที่ผมอ่านมาเนี่ยมันออกแบบไว้เป็นตัวละคร แนว พี วี พี นะครับแต่ว่าตัวละครที่เราจะมาเปิดในวันนี้คือนี่ครับเจสสิก้าแห่งความยุติธรรมนะ ซึ่งตัวเนี้ยผมลองอ่านแล้วผมคิดว่ามันเป็น meta ที่น่าจะอยู่แบบยาวนานมากๆเพราะว่า skill แรกสามารถ stun ศัตรูได้ skill ที่สองสามารถเพิ่ม barrier หรือว่าสร้างโล่เนี่ยให้เราได้ถูกปะทั้งพันธมิตรทั้งหมดเลยแถม skill passive ตอนหนึ่งดาวเนี่ยทำให้เราเพิ่มความเร็วโจมตีแล้วก็พลังโจมตีมาด้วยเมื่อใส่โล่เพราะฉะนั้นมันก็เป็นตัว all around มากๆเหมือนกับอารมณ์ประมาณเรามีหลอดเลือดอีกหลอดนึงอะนะฮะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็เลยขาดไม่ได้แล้วกันนะครับ rate กาชาตู้นี้นะครับจะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เพชรผมมีอยู่ประมาณ สามหมื่น ผมขอประมาณสองตัวพอนะเพราะว่าสองตัวมันทำหนึ่งดาวได้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นต่อด้วยนั่นเองนะครับก็จัดไปวัยรุ่นนะ โอ้โหเกลือ คือแบบ ถ้ามันไม่มีแบบ กบตาโตแล้วก็ดาวดาวดาววิ่งวิ่งขึ้นมาน่ะมันจะไม่ได้เว้ย Holy shit ทำไมมันแบบเอฟเฟกต์มึงเร็วจังอ่ะผมได้บาวตอน roll ที่สามสิบเอ้ยอันเนี้ยได้ What เซลลี่ออกกำลังกาย Holy shit โอ้โหดีใจเลยเพื่อนอะ rate ออกน้องเท่าไหร่อ่ะ rate ออกเจสสิก้าคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวอื่นคือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด โหสิบกว่าเท่าอ่ะมึงไปออกตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะโอ้โห ยาวๆแน่นอนครับเพื่อนๆดูทรงแล้วอ่ะ เจ็บแน่เลยว่ะโอ้ยอย่าบอกว่ามันการันตีที่ครั้งสามสิบตลอดนะไม่ใช่เออเพชรกู เอ้า เฮ้ย มันไม่ได้มีสีม่วงๆวิ้งวิ้งนี่ เฮ้ยทำไมเราได้วะ เออช่างมันครับได้ก็ดี ขออีกตัวเดียวนะครับ ซึ่งเราถ้าเราเปิดอีก สี่สิบ ครั้งเนี่ย มันจะการันตีแน่นอน เพราะว่าเกม Line Idol เนี่ย มันดีอย่างหนึ่งคือ เมื่อเราได้ตัวละคร rank เอส เอส เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องแบบว่าแบบอ่ารีตัวเนี้ยนะครับ มันก็สามารถแบบว่าทำให้เราแบบเปิดกาชาไปต่อได้อะอย่างเช่นบางเกมเนี่ยเราได้ตัวละคร rank เอส อาร์ ใช่ไหมอ่าตัวของหลอดอัญเชิญ หรือว่าพวกค่าโชค หรือว่าการการันตีมันก็จะหายไป แต่ว่า Line Idol ไม่หายนะ เออ สังเกตว่าเราเปิดได้ เอส เอส สองตัวใช่ไหมเซลลี่ออกกำลังกาย แล้วก็ตัวของเจสสิก้าแห่งความยุติธรรม rate เนี่ยก็ยังเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอ้ยเปิดอีก สี่สิบ ครั้งเนี่ยก็จะการันตีได้อีกหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นใครโชคดีเปิดได้ สามสี่ ตัวไปแล้วเนี่ย แล้วเราเปิดให้ครบ หนึ่งร้อย ครั้ง ก็เท่ากับว่าเราได้อีกหนึ่งตัวฟรี เฮ้ย ไอ้เหี้ยตัวซ้ำสองตัวเมื่อกี้เลย <laughs> เซลลี่ออกกำลังกายนะครับ น่าจะเป็นตัว sup เหมือนกันด้วยคิดว่านะ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ของ Ranger พันธมิตรพรรคพวกโอเค เป็น support อันนี้ก็ support เฮ้ย แจมแจมเลยว่า ทำได้ไหมครับ หนึ่งดาวสองตัวเลย นี่นี่นี่เลื่อนขั้นครับ โบะเข้ามา เนี่ยพอเราปลดล็อกหนึ่งดาวได้เนี่ย มันจะปลดล็อก skill นี้นะ ขณะที่ได้รับ barrier เนี่ยนะคุ้มกันตนเองเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีและเพิ่มความเร็วโจมตีใช่ไหม skill สองเนี่ยเมื่ออัพไปเลเวลสามสิบห้าเนี่ยเราจะสร้าง barrier นะครับให้เพื่อนทั้งทีมพร้อมกับพรรคพวกนะเออก็คือ monster นะไอตัวของคู่หูเราอ่ะกับตัวเราเองอ่ะจะได้โล่ barrier รับความเสียหาย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากพลังชีวิตสูงสุดของเจสสิก้าตัวเนี้ยเลยต้องมีถ้าเราอัพเต็มเนี่ยจะกลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวละครที่เพื่อนๆแนะนำมานะครับจะมีตัวต้นไม้แล้วก็ตัวของแม่มดแดงซึ่งจะเป็นตัวสถานะผิดปกติพิษอ่าสร้าง damage เป็นพิษแล้วก็สร้าง damage เป็นไฟผมยังไม่แน่ใจนะว่าตัวละครอื่นๆเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างที่ทำ damage แบบเป็นไฟแต่มันจะมีตัว rank เอส เอส อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ที่สร้าง damage เผาไหม้เป็นไฟค่อนข้างแรงแต่ว่าตัวเองอ่ะจะโดน damage แรงขึ้นนะก็เพิ่ม damage ให้ตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโดน damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันดีหรือเปล่าแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยเชียร์เป็น rank S สองตัวนี้อ่าตัวต้นไม้กบเนี่ยแล้วก็ตัวแม่มดแดงเนาะก็ rank S แค่นั้นเองเดี๋ยวผมลองปั้นให้มันเลเวลสูงกว่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเอามารีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะโอ้โหแพ็คเด้ง <laughs> แพ็คเด้งว่ะแต่ว่าผมว่าผมจะพอไว้ก่อนนะครับว่าจะพอไว้ก่อนเพราะว่ามันยังเหลืออีกหลายเกมที่ผมต้องเล่นนะก็ถ้าวันที่ ยี่สิบแปดอ่ะมันจะมี Star Seed ใช่ไหมวันที่สี่ธันวาก็จะมีโกโกมัฟฟินแล้วก็วันที่หกธันวาจะมี Marvel River แล้วก็ พี โอ อี สองอ่ะแล้วก็มันน่าจะมีเกมให้ผมเล่นปัจจุบันเนี่ยประมาณเจ็ดเกมอ่ะผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะครับ ซื้อถ้าถ้าจะซื้อนะ น่าจะซื้อพวก Battle Pass พวกอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันถือว่าโอเคนะ เออ เหลือปั้นตัวละครนะครับ แล้วก็ทำทีมเดี๋ยวเราเอามาแชร์แล้วกัน แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่มีทีมดีๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้มีเทคนิคดีๆ หรือว่าอยากพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ คือ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมไม่ว่าไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าตราบใดที่แบบว่าเฮ้ยเรามาคุยแล้วแบบ ไอ ดี เราเติบโตช่วยกันได้นะครับ พิมพ์มาเลยนะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์นะครับ อย่างที่บอกเนาะว่าตัวเกมเนี่ยเราสามารถพูดติติงกันได้นะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่ามานั่งอวยกันอย่างเดียวนะ อะไรผิดอะไรถูกคอมเมนต์ได้เลยเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ